อ้าวสวัสดีครับ วันนี้เรามาให้ อาหารปลาอเมซอนกันนี่ หัวปลาทูใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแตมคอยดูนะ มันจะกระโดดงุบเลยเฮ้ยเฮ้ยนู่น โอ้โห น่ากลัวน่ากลัว เอาเอาเอา นี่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 โอ้โห น้ำกระจายเลย เอา เอาเอาเอาเป็ดเป็ดเป็ดเอาโอ้โห แสดงมันชอบมาก
ไม่จะพอกินไหมวันวัน
อืม ก็น่าจะมีอาหารเสริม อาหารเสริมของเฮียเชนป่ะ อาหารเสริมเคนอะไรนะ มาทุกวันเลยเคนเหรอ คุณเคน อืม โอ้โห ตัวใหญ่มาก โอเค เอาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
ไปล้างมือลูกระวังอย่าใส่หัวแม่
<laughs> ไปไปไป ไป นี่ไงถุง โอ้คาวอยู่นะ
ใช่ใช่
อืม โอเค บ๊ายบาย ตัวใหญ่มาก